สวัสดีครับพีค ภีมพลครับรับบทเป็นซันครับ
สวัสดีค่ะมิวสิค แพรวานะคะ รับบทเป็นเวลาค่ะสำหรับตัวละครหนูรู้สึกว่าเขามีจุดน่าสนใจตรงที่ชื่อของเรื่องนี้คือฝันของฉันคือฟันดาบใช่ไหมคะแต่ตัวละครเป็นเด็กที่ไม่มีความฝันค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
สำหรับซันนะครับซันจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมครับเวลาเห็นคนอื่นโดนรังแกเนี่ยเราจะยอมไม่ได้แล้วก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือวิธีการช่วยเหลือเนี่ยก็คือกระบวนแม่ไม้การฟันดาบไทยของเราซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะสร้างเรื่องให้ตัวละครของเราได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บผมมอสครับรับบทเป็นไทม์ครับ
ครีมมี่ค่ะรับบทเป็นทรายค่ะ
เอาจริงๆ character ของไทม์จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะกดดันตัวเองแล้วก็อยากที่จะเป็นที่หนึ่งให้ได้ด้วยความที่ passion เราแรงเนาะเราก็จะเป็นคนที่มองไปข้างหน้าอย่างเดียวจะไม่มองข้างหลังเลยแล้วก็จะไม่สนใจปัจจุบันเลย
ค่ะ ทรายเป็นลูกคุณหนูถูกเลี้ยงมาด้วยการถูก spoil ถ้าเทียบคือคุณไทม์เวอร์ชันผู้หญิงนั่นเองค่ะแต่ว่าคุณไทม์ชอบมองไปข้างหน้าส่วนอันนี้ไม่ห่วงทั้งข้างหน้าและไม่ห่วงข้างหลังด้วย
ใช่
<laughs> ก็จะมีความแตกต่างกันในด้านนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเฟรชอลิสลาวงชาลีค่ะรับบทเป็นแม่น้องซันค่ะชื่อรุ่งทิวาค่ะ
สวัสดีครับ พีท ทองเจือนะครับ ก็รับบทเป็นคุณอาทิตย์ครับ ก็เป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาทั้งหลายครับ แล้วก็เป็นคนที่รักในกีฬาฟันดาบมากๆครับ
คือเราเคยเจอกันเรื่องที่แล้วเนาะเคยเจอกันมาก่อนแล้วดีใจมากที่ได้เจอมิวสิกเพราะว่ามิวสิกก็เป็นคนที่เก่งเราเห็นการแสดงเขาอยู่แล้ว
ดีใจเหมือนกันค่ะเพราะรู้สึกว่าน่าจะสร้างผลงานดีๆร่วมกับเขาได้ในเรื่องนี้
ยินดีมาก
โย
<laughs>
เอาจริงๆครั้งแรกอันนี้ครั้งแรกแล้วก็เขาเป็นคนที่
ครั้งแรกค่ะ
friendly เนาะแล้วก็เป็นคนที่แบบสนุกอะไรเงี้ยเวลาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็งานน่าจะไปได้ดีครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความเกรงหรือไม่ได้มีความเครียดอะไรเงี้ยฮะ
หนูก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ <laughs> กับพี่มอสนะคะยินดีให้ร่วมงานนะคะ
เช่นกันครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ยากมากครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันหลายชั้นเนาะหนึ่งมันหลายชั้นสองมีความไม่ชินอ่ะมันแบบค่อนข้างจะขยับตัวยากนิดนึง
แต่เขาก็บอกมาว่าชุดนี้มันเอาไว้สำหรับการในเรื่องของการบาดเจ็บเพราะงั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเข้าใจได้มากๆค่ะ
ความแปลกมันก็จะมีความที่แบบว่าความว้าวอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ครั้งแรกผมรู้สึกว่าแอบเคลื่อนตัวลำบากนิดนึงด้วยความที่มันมีหลายชั้นเนาะก็ทุกอย่างมันเป็นเฉพาะของมันเลย
มีรู้สึกว่าชุดมันมีความเท่ในตัวอยู่แล้วและยิ่งถ้าคนที่มีทักษะในการฟันดาบอ่ะก็คือเสริมความเท่ขึ้นไปอีก
จริง
ค่ะ <laughs> แล้ววันนี้คือเป็นแบบถ้าเอาดาบมาแตะตรงนี้จะเป็นไฟฟ้าหมดเลย
เท่ไหม
อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าถึงแม้จะขยับตรงนี้ยากนะ แต่พอคุณจับดาบอะเรารู้สึกว่ามันกลายเป็น
ใช่
movement ที่มันขยับง่ายพอมันอยู่กับดาบ
ใช่ มันเหมือนทำมาเพื่อ
เพื่อการฟันดาบโดยเฉพาะใช่ค่ะ
ใช่ใช่
จริงๆชุดก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะเป็นชุดที่ไม่เคยใส่นะครับมีกลไกในการใส่ไม่ใช่อยู่ๆจะใส่มันจะมีมุมมี angle ที่ต้องมีสาย safe ข้างในสายล็อกไม่ให้กางเกงมันหลุดร่วงมาเวลากำลังซ้อมหรือแข่งอยู่นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์มีหลายชิ้นครับแต่ว่าชุดลักษณะนี้ผมเป็นนักกีฬาอยู่แล้วก็ใส่ชุดคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าของผมจะค่อนข้างร้อนกว่านี้อีก
เท่มากเลยค่ะเท่มาก
ส่วนพี่เฟรชครับอยากจะลองใส่บ้างไหมครับ
อ๋อไม่ใส่ค่ะร้อน นี่นักกีฬาเขายกให้เขาเหมือนกับกีฬาฟันดาบอะเราจะเห็นแค่ใส่เขาใส่หน้ากากตลอดเลยจะเห็นหน้าจริงเขาอะเนื้อแท้ก็ตอนเขาถอดหน้ากากเท่านั้นอะ มันเท่มากเลยอะค่ะ
จริงๆก็อยากให้ติดตามชมเพราะว่าการนำเสนอกีฬาฟันดาบอันนี้คิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับ
มากๆค่ะเพราะเท่าที่อ่านบทแล้วคือแบบกูอยากดูเลยอะแค่เห็นน้องๆใส่ชุดแล้วเห็นพี่พี่ใส่ชุดแล้วแบบ น่าดูมาก
สำหรับละครเรื่องฝันของฉันคือฟันดาบนะครับผมคิดว่าทุกๆคนอาจจะรู้สึก relate กับเรื่องราวแล้วก็แง่คิดอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ลองสังเกต ตัวเองรวมถึงคนรอบข้างดูครับ
คิดว่าเรื่องนี้มีการ represent ถึงอะไรหลาย ๆ อย่างมาก มันไม่ใช่แค่การฟันดาบอย่างเดียวแน่นอนค่ะ เพราะมันจะมีในเรื่องความฝันเข้ามาเกี่ยวด้วย มีทุกรสชาติแน่นอนค่ะ
มีทั้งความสนุกมิตรภาพนะคะ เน้นเรื่องของกีฬาด้วย แล้วก็มีเรื่องของความรักที่ทำให้ทุกคนไปจิกหมอนพร้อมกันนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนให้กำลังใจตามเชียร์ตามดูพวกเราด้วยนะคะ บอกเลยว่านักแสดงคับคั่งแน่นอนค่ะ ในเรื่องฝันของฉันคือฟันดาบฝากพวกเราด้วยนะคะ
ติดตามที่ไทย PBS นะคะ
เจอกันเร็วๆนี้ครับ
เปรียบดังเข็มวินาทีที่ไม่ยอมหยุด ฉันต้องเดินต่อไป สู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ฝ่าฟันด้วยหัวใจ